ครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆมื้อนี้สิมาถ่ายบรรยากาศกินข้าวสามัคคีกับไอ้น้อง เพื่อนร่วมงานนี่แหละ จังได๋ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ต้มไก่มื้อนี้ ต้มไก่ใส่สมุนไพร ไปไปลุ้นนำกันเลยพี่น้องว่าสีสันสิเป็นจังได อันนี้พี่น้อง ต้มไก่ ไก่บ้านไก่ลาดนี่แหละไก่ก็เลี้ยงเอาพี่น้องเอ้ย มาทำงานนะครับเลี้ยงไก่ไปพร้อมอาศัยลดต้นทุน บางวันก็ไปหาอยู่หากิน อ่าสบายดีเปล่า
สบายดีสบายดี เอฟ ซี
สบายเดี๋ยวเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
เอ่อเอฟ ซีเก้า
กินแรงกันยังมื้อนี้
โอ้ยมันนี่ก็บ่มีหยังหลายแล้วต้มไก่บนบ้านที่เก่ากันแล้ว
บ่ <laughs> ต้มไก่บ้าน
แมนแมนแมนต้มไก่บ้าน
ไก่เลี้ยงเอาบ่คือซื้อ
ไก่เลี้ยงนี่นะ
เออไก่เลี้ยงเอาพี่น้อง
เลี้ยงตามธรรมชาติปล่อยไป
เออดีละเลี้ยงไก่กินนำ
นน นนนเทื่อนนนเทื่อ
อืม มาได้กี่ปีได้นี่
ไปทำดีแล้ว
สองสามปีละบ่คือยังเมื่อบ้านเว้ย
อ๋อ ยากอยู่แต่ก็ยังเงินยังบ่หลายก็เลยเรื่องการกิน
เออถ้า ถ้าบ่จำเป็นก็อย่าเผาเมื่อ
แม่น
เมื่อเฮาก็จักสิหาหยังช่วงนี้ก็ช่วงเงินเฟ้อ
เมื่อมันก็บ่มีหยังหานะเลย
เอออดเอาไปก่อน
มันพูดเลยอดไปซะก่อน
ให้วิทย์ภาวะผวังเงินเฟ้อนี่ก่อน
อ๋อแม่น
ในหลายอย่างเลยเนาะภาคเมื่อบ้านเนาะซื้อสิ่งซื้อของไว้เนาะ
อืมมีหลายอย่างแล้วแต่ก็ยังหา
เออ
เก็บไว้ใช้เพื่ออนาคตเนี่ย
เออดีแล้วยังฮู้จักเฮ็ดจักหา
นี่ได้
อ่า
เป็นผู้บ้าผู้เพียวเนาะ
<laughs> เป็นผู้
เมียพันได้ก็หาไปสักก่อนเลย
เออยังโสดอยู่บ่นี่วะ
ส่วนเลย
เออ มาอยู่คนเดียวบ่หรือว่ามีพี่มีน้องมานำ
เราอยู่นำอายกับน้องเลย
เออ
น้องน้ำมูลน้องผู้
เออ
คนใช้บ้านเดียวนะ
อืม มา สองปีเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ละบรรยากาศยามแลงๆ ก่อนกินข้าวสามัคคียังต้มไก่อยู่ อันนี้ก็กินมะม่วง อันนี้ก็มะม่วงพี่น้องมะม่วงพี่น้องชาวไทยเพิ่น เมื่อ เล่นสงกรานต์เพิ่นมีแนวติดไม้ติดมือมาพาก ยอมรับว่าหลายเพิ่นเมื่อแต่ละครั้งก็เอามาพากแต่ละครั้งก็บ่ขาด วันนี้เราสิมาสัมภาษณ์ผู้ที่สอง ไอ้น้องร่วมงานนำกันละสบายดีบ่าว
สบายดี เอฟ ซี ทั้งหลาย
มาไทยได้จักปีแล้วบ่าว
โอ้สามปีปลายแล้วเนาะ
เออมา บ่คือจะเมื่อบ้านเมื่อซ่องครับบ่
โอ้ช่วงนี้โควิดเนาะกลับบ้านไปก็จักสิเฮ็ดหยังเศรษฐกิจบ้านเฮาแฮ่งเต็กคอยอดคอยทนไปนี่แหละ
อ่า เออเงินกีบกับเพอช่วงนี้เนาะอ่ะก็บ่จำเป็นก็บ่พอเมื่อบ่าวเอ้ยเมื่อจักเสียดสิหาหยัง
แม่นละ แม่นนะ
หาทุนหาฮอนก่อนเป็นไดมีครอบมีครัวแล้วบ่
เจ้าเจ้า โอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยัง <laughs> ขาดแคลนแหละสิมีไผ
โอ้ยังยังโสดอยู่นี่เนาะ
โสดโสดโสด
เป็นไดมาสองสามปีได้หยังแน่ ฝากเมื่อบ้าน
โอ้ยเฮ็ดเฮือนหลังเดียวก็ยังบ่แล้วอ่ะ
โอ้เฮือนใหญ่แล้วเนาะเฮือนเนาะ
บ่ได้ใหญ่บ่ได้เตบ่ได้ละ
เอ้ยก็ ก็ดีแล้วใกล้สิแล้วเรากินข้าวใกล้สิแล้วเลยติ
ไกลแล้วไกลแล้ว
เออจังใดก็พยายามต่อไป
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าขอบใจเด้อบ่าวเด้อ
ขอบใจหลาย
ใจ สบายดี
สบายดี
อ๋อ อย่างไรอยู่ดีไม่แห้งสงกรานต์
อ่าจังไดก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
นี่ก็มาพบปะสังสรรค์กันเนาะกินข้าวสามัคคีตอนแรกก่อนจะกินข้าวก็สิสัมภาษณ์มาไทยได้จักปีแล้วนะแล้วก็
แม่นแม่นแม่น ได้สองปีกว่าแล้ว
ได้สองปีกว่าแล้วบ่
อ่า
มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่หรือเฮ็ดอยู่บ่อนอื่นแน่
เรื่อยๆนะ
เออ
ไป
หลายบ่อนหลายที่เนาะมาเฮ็ดเวียกสองปีมีเงินมีคำหลายปานใดละ
โอ้ย เว้าเรื่องเงินเรื่องคำนี่ก็เมื่อยเนาะ
โอ้โหสิเมื่อยหยัง
มันก็พอ
มีเก็บอยู่ติ
พอมีเก็บพอมีใช้จ่ายอยู่
ก็ดีแล้ว
ไปมือๆมันเว้นนั่นแหละ
โอ
คือจะเมื่อ้บ้านอยู่บ่ช่วงนี้หรือจังได
สัมภาษณ์ยากหนักนักอันนี้สัมภาษณ์
โอ้ยบ้านก็คิดฮอดอยู่นะจะกลับกับโควิดเนาะ
อืม
คิดใส่กลับบ้านกลับช่องก็จักจังได
เออ ก็ดีแล้วบ่าวเห็นบ่จำเป็นก็บ่บ่พอกลับช่วงนี้ กลับกลับเมื่อก็จักสิเฮ็ดเวียกใส่บ้านเฮาก็ได้
แม่นแม่น
ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ก่อนอยู่สู้งานอยู่พี่ก่อน
โย ต้องเอา เงินบ้านเมื่อหลายๆเพิ่นว่า
เออจังไดก็ไปได้มา สองสาม ปีก็ได้ฝากเมื่อเฮ็ด เงินเฮ็ดสร้างซื้อสิ่งซื้อของซื้อที่ซื้อหยังแล้วบ่
โอ้ ได้อยู่ ก็พอมีแข้งมีขาอยู่เพิ่นว่า
เออไปได้มีครอบมีครัวแล้วบ่มานี่
มันก็ยังอยู่แหละบ่ละครบเรื่องครัวก็โอ้ยจักว่าจั่งใดละ
เออเอาให้พร้อมก่อน
ได้อยู่แหละว่าแต่ว่าบ่มีคนเอาเพิ่นว่าพุ่นน่ะ
เอ้ยหน้าตาจังซี่เฮามีอยู่ดอกคนเอาแต่ว่าแม่นเฮาเพิ่นพร้อมสิบ่
โอ้ ยังแบบว่าถามครอบครัวก็ยังบ่บ่คิดเนาะก็ยังแบบว่า
ยังบ่พร้อมเนาะ
สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนน่ะนะ
เออก็หาเงินหาคำก่อนหาเงินหาคำแล้วก็ได้เงินได้
เพิ่นว่า
ทุนได้ฮอนจัง กล้าพอได้แต่งเมียจังเมื่อแล้วจังหา
นั่นแหละ
ผู้มักๆแล้วก็แต่งเอาเลย
แม่นแม่นแม่น
เออหรือว่าสิหาเมื่อตอนนี้ก็
พุ่นแหละ หาคนมักถึกคนถูกอกถูกใจพุ่นแหละแต่จักเขาก็สิถูกใจเฮาหรือหรือบ่ได้
เออ จังไดก็หาคนที่เฮามักแล้วก็คนที่เขามักเฮาหั่นแหละ จังไดก็สู้ๆบ้า
เจ้าสู้ๆเจ้า
อ่าขอบใจหลาย
อีกคือเลย ไม่ไปการทำกันไหน
อ่าเด้พี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศยามแลงกินข้าว อ่าซุ่มแซวกันมีหยังก็เว้าลมกัน
เนาะแนวนั้น
สามัคคีพาเข้าสามัคคีเด้พี่น้อง อันนี้ก็ต้มไก่
ตามมาที่ไปบ่
ต้มไก่ลาดไก่เลี้ยงเอา
โอเคแม่งชอบนะพร้อม
แจ่วแจ่วแบบบ้านๆแจ่วแบบลาวๆนี่ ข้าวเหนียว
บ่เอมครับมันยังบ่ฮับคืนยังบ่มา
ข้าวเหนียวก็ซื้อลายไปได้ข้าวเหนียว
สิบบาท
ละสิบบาทพี่น้องข้าวเหนียว
ขออนุญาตเด้อ
ตกเป็นเงินกีบเขาก็สี่สี่พัน สี่พันกีบ
เป็นยังเบิ่งบรรยากาศอยู่บ่ไอ้เบิ่งสภาพได้แน่นี่เนาะ
ยื่นมากกว่า
นี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
โอเควันนี้ให้ไปก่อน
อ่า
ย่างเล่านะ
ย่อแล้วก็ห้าม
เอาสัมภาษณ์ก่อน
กินไปล่มไป สนุกสนาน บรรยากาศยามแลง นี่แหละการใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไทยกะ มีสุขมีทุกข์ อิงตามสถานการณ์พี่น้องเอ้ยมีหยังก็หากินไป อ่า เอาพี่น้องอันนี้กะ กินข้าวสามัคคีมาเอาที่ก็ถือว่า ก็สมมาพระควรเลยพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากกดติดตามสองบ่าวสมจิตเด้อแล้วก็แก๊งทีมงานนี่ก็และการใช้ชีวิตอยู่ไทยก็ได้
เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
แต่อันนี้แหละ
วันนี้ต้มไก่โอ้
ต้มไก่บ้านแซ่บหลายพี่น้อง
เขาเอิ้นมาแก๊งพันห้าเด้อ
โอ้ย
ป้านี่
ยังจะเข้าเลย
จังใดก็ฝากให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อนี่ล่ะไอ้หนุ่มลาวมาทำงานอยู่ไทยกะ
เรือบ้าน
กินอยู่ก็แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะมีอย่างกินข้าวสามัคคีตอนแรก
อยู่ไกลอยู่ไกลกะ
อ่าสุดท้ายนี่เวียงหลายขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่า
เอาไปดิ
อ่าขอบใจหลาย